Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @mission to the moon ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยผมเอา ต้องบอกว่าเป็นกระดาษที่ผมเขียนตอน mentor น้องๆนะครับ มา แบ่งปันให้ทุกท่านฟัง คือต้องบอกว่า ช่วงนี้ผม ไป join โครงการ mentor หลายโครงการทั้งที่เป็นแบบ ที่เขาจัดเป็น Official เลย จุฬาจัดอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ที่แบบเป็นไม่ได้ Official มากก็เป็นเหมือนพี่น้องๆเจอกันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นทั้งคนถูกเป็นทั้งคน mentor คนอื่นด้วย แล้วก็ได้รับการ mentor จากพี่ๆด้วย ซึ่งมีอันนึงที่ผมจดมาแล้วผมรู้สึกว่าอยากจะมาแบ่งปันทุกคนเนี่ยมีคำถามว่ามีน้องคนนึงถามว่าโตขึ้นไปอีกหลายๆปีเนี่ยเป็น10ปีเนี่ยนะครับอยากจะขึ้นมาเป็น top ของบริษัท หรือว่าอยากจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมากๆเนี่ยต้องทำยังไงนะฮะซึ่งก็เป็นคำถามที่จริงๆแล้วบอกว่าตอบยากมากใช่ไหมเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นทางของน้องแต่ละคนจะเป็นยังไง แต่ว่าผมบอกว่า part เรื่องงานเนี่ยผมไม่รู้ เพราะว่าอันนั้นมันตอบยากจริงๆ แต่ว่าถ้าถามเรื่อง character ผมตอบพอได้ว่า ผมคิดว่าคนที่มี character ประเภทไหน นะครับถึงจะเจริญเติบโตได้ character มันคือลักษณะเมื่อเกิด condition บางอย่างขึ้นแล้วคนคนนั้นตอบสนองต่อ condition นั้นยังไงนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยวิธีการตอบสนองเมื่อเราตกอยู่ในสภาพที่เจอความไม่สะดวกสบายเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นรถติดผิดปกตินะครับคุณนั่งอยู่ในรถแล้วก็อาจจะเป็นรถ แท็กซี่แล้วเกิดอุบัติเหตุเบาๆไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแต่ว่ามันก็ทำให้คุณไปสายทำให้คุณไม่ทันนัดนะครับ น้ำท่วมเครื่องบิน delay เครื่องบินยกเลิก ไม่ได้รับการบริการที่พอใจอะไรประมาณทำนองนี้ในเรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะหรือว่ากาแฟหกใส่อะไรแบบนี้นะครับ คนที่มี character ที่ดีเนี่ยผมสังเกตดูนะฮะว่าคนที่มี character ของผู้นำที่ขึ้นมาสูงๆได้จริงๆเขาจะไม่ bother เรื่องพวกนี้เลยไม่แบบคือ เขาจะ chill อะไม่อารมณ์เสียเลย นะฮะเขาก็จัดการไปตามที่มันเป็นอะสมมุติว่ากาแฟหกก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เช็ดกันไปบางทีก็อาจจะต้องเข้าประชุมทั้งที่มันชุดมันเลอะๆอย่างนั้นนั่นแหละนะฮะ ก็มันหกไปแล้วอะนะครับโดนเฉี่ยวท้ายนิดนึงก็ไม่เป็นไรบางทีไม่เอาความอะไรด้วยซ้ำก็โอเคปล่อยผ่านไป หรือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าต้องการที่จะ เคลมประกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปโมโหโทโสใส่เขาเกินไปก็เคลมประกันก็เคลมไปเท่านั้นเองอะไรแบบนี้นะครับนั่นคือ เวลาเจอเขาเรียกว่า minor inconveniences ในชีวิตนะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สบายกายไม่สบายใจ อันที่สองครับเมื่อเจอเรื่องใหญ่ อ่ะคนที่มี character เมื่อเจอเรื่องใหญ่เนี่ย จะนิ่งครับเรื่องใหญ่เช่นอุบัติเหตุที่โรงงานอันนี้ไม่เล็กละนะฮะปล่อยผ่านไม่ได้ละต้องมีการลงพื้นที่ต้องมีการจัดการคนที่มี character เวลาเจอเรื่องใหญ่แล้วใจนิ่งเนี่ย เขาจะรู้เลยครับว่าโอเคเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปตีโพยตีพายไม่ต้องไปหาคนผิดไม่ต้องอะไรเรามาเริ่มกันก่อนว่า1เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับเช่นอ่ะ จัดการเรื่องที่มันด่วนที่สุดก่อนนะเอาเรื่องคนก่อนนะครับเสร็จแล้วออกแถลงการเสร็จแล้วinvolve เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาในการสอบสวนสมมติมีอุบัติเหตุใหญ่นะ แล้วก็1 2 3 4เป็นยังไงเอาถ้ามีเรื่องกฎหมายแต่งตั้งทีมทนายขึ้นมาดูข้อกฎหมายเขาจะเรียงมาเป็นฉากๆๆได้เลยซึ่งของพวกนี้มันผ่านการฝึกด้วยส่วนหนึ่งมันผ่านการฝึกเขาเรียกว่าฝึกโปรโตคอลนะก็คือทำไง1 2 3 4ส่วนหนึ่งแต่มันการฝึกใจด้วย นะครับมันการฝึกใจว่าเอ้ยเรื่องใหญ่ไม่ต้องตกใจมีเรื่องใหญ่ในชีวิตคนที่รักป่วยต้องทำยังไงคิดมาเลย1 2 3 4นะฮะอันนี้ก็คือ character อันที่2นะครับ อันที่3ครับเขาเป็นยังไงตอนที่เหนื่อยมากๆเช่นบินเครื่องบินมา กลับจากอเมริกาเรา ไม่ได้นอนเลยเพราะว่ามันปรับเวลาไม่ได้หรือนอนเป็น2ชั่วโมงเดียวลงมาถึงปุ๊บต้องประชุมใหญ่เลยเนี่ยเขา act ยังไง นะฮะเขายังสามารถรักษาความ คูลความคมของการตัดสินใจได้อย่างน้อยสัก 90-95% หรือเปล่า นี่สำคัญมากเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเหนื่อยปุ๊บเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นคนแบบหงุดหงิดโมโหโทโสไปเลยซึ่งก็ไม่ดีนะครับข้อที่4เขาตอบสนองต่อคนที่พูดไม่ดีถึงเขาอย่างไรบ้าง พูดไม่ดีทำไม่ดีนะฮะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ปฏิบัติมันไปตามที่ควรจะเป็นนั่นแหละ นะครับรวมถึงการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเวลาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องคุยกับคนที่ผมใช้คำว่ากึ่งๆจะเป็นปรปักษ์กันว่าสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือ character ข้อที่4ถ้าเป็นคนควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่คือสุขุมเนี่ยนะฮะก็ถือว่าโอ้ผ่านเลยข้อนี้นะครับข้อที่5ครับเมื่อเขาเจอคนที่มีอำนาจน้อยกว่าเขาไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นอันนี้คนชอบยกตัวอย่างเยอะเช่นเวลาเราเจอพี่แม่บ้านนะครับพี่รปภ.พนักงานเสิร์ฟแบบเนี้ยนะฮะคนที่เขาตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยเขาทำยังไงคนเหล่านี้ปฏิบัติต่อคนที่ ไม่สามารถมีอำนาจมาค้านกับเขาได้เนี่ยเขาจะปฏิบัติน่ารักมากแล้วผมสังเกตว่าข้อนี้เป็นทุกคน นะฮะผู้นำที่ผมเคยเจอมาเป็นแบบนี้ทุกคนจริงๆคือแบบ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะหมายถึงว่าบางทีเราเห็นเขา สภาพกันเองอยู่กัน 3-4 คนเลยนะเขาก็คือ สมมุติผมยกตัวอย่างแล้วกันเคยมีแขกคนนึงมาประชุม ที่ออฟฟิศแล้วก็เขาก็เป็นแบบโหแบบตำแหน่งใหญ่มากพวกเรานี่ก็คือเกรงกันสุดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่แม่บ้านก็เดินมาเสิร์ฟน้ำใช่ไหมฮะเขาเนี่ย พี่ท่านเนี้ยก็หันไปแบบสบตาเลยนะผมจำได้เลยว่าผมเห็นอยู่ว่าสบตาขอบคุณมากครับคือเขาทำดูเป็นปกตินะฮะในขณะที่บางคนอาจจะยังไม่ได้ขอบคุณด้วยซ้ำเหมือนแบบกำลังอาจจะเตรียมตัวพิมพ์คอมอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้นึกถึงแต่ว่าคนเนี้ยเขาหันไปขอบคุณสบตาด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายครับ character ข้อนี้จะถูก test และเป็นอันที่สำคัญมากก็คือเมื่อ คนคนนั้นเจอกับของที่มาเขย่า value เช่นมีเงินมากองอยู่ตรงหน้าเยอะๆ แต่เพื่อจะได้เงินก้อนนี้เนี่ย อาจจะต้องทำอะไรที่มันไม่ซื่อตรง มันเขย่า value เรื่องความซื่อสัตย์ของคนคนนั้นเขาจะทำหรือเปล่าอันนี้คือการวัด character ขั้นสุดเลยนะครับนี่คือ6ข้อผมก็ ฝากถึงน้องๆ ที่บอกว่ามาคุยกันว่าเนี่ยพวกเนี้ยนะ ถ้าเรา เรียกว่ายึดถือปฏิบัติมันนะฮะมันก็อาจจะช่วยให้เราสามารถที่จะไปถึงในจุดที่เราอยากไปได้ นะครับมาคอมเมนต์กันนะครับว่าคุณคิดว่ามี character อะไรอีกบ้างที่สำคัญขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้าง brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ